สวัสดีค่ะ วันนี้แอมมาแชร์วิธีการเก็บรักษานมข้นจืดแบบกระป๋องแบบนี้นะคะ หากเราเจาะแล้วแล้วเราใช้ไม่หมดภายในวันเดียว จะเก็บยังไงให้อยู่ได้นานๆสำหรับพ่อค้าแม่ค้านะคะ ที่ต้องใช้นมข้นจืดอย่างเงี้ยในการประกอบอาหารหรือว่าในการทำเครื่องดื่มนะคะ แน่นอนว่าเจาะกระป๋องแล้วเนี่ยอาจจะใช้ไม่หมดภายในวัน คราวนี้ค่ะ ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือจะเก็บยังไงอะให้นมเนี้ยมันไม่เสียไม่บูดง่ายนะคะ แล้วก็สะดวกใช้ โดยปกติแล้วจะใส่ถุงแบบนี้แล้วก็เอายางรัดไว้นะคะ แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือกว่าจะรัดกว่าจะเก็บกว่าจะแกะนมสดก็หกกระชอกค่ะ เต็มถุงไปหมดเลอะเทอะนะคะ ไม่สะดวกใช้ วันนี้แอ้จึงมีวิธีดีๆ ในการเก็บรักษานมข้นจืด ให้สะดวกใช้และเก็บไว้ได้นานหลายวันเลยค่ะคุณผู้ชม ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ให้คุณผู้ชมนำขวดพลาสติกค่ะ ที่มีฝาปิดแบบนี้นะคะ ขนาดไม่ใหญ่จนเกินไปนักนะคะ เอามาล้างให้สะอาด จากนั้นก็ผึ่งให้แห้งค่ะ ผึ่งลมให้แห้งเลย แล้วก็เอานมสดที่เหลือในกระป๋องของเราเนี่ยเทลงไปในขวดเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะปิดฝาแล้วก็เอานมเนี่ยไปแช่ไว้ในถังน้ำแข็งค่ะ ซึ่งวิธีนี้นะคะเหมาะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่มีถังน้ำแข็งสำหรับแช่ของสดนะ เป็นพวกแช่หมูแช่ผักแบบนั้นค่ะ ความเย็นในถังน้ำแข็งค่ะ จะเย็นจัดมากกว่าในตู้เย็นช่องธรรมดานะคะ จะสามารถเก็บนมตัวนี้ไว้ได้นานหลายวันเลยค่ะคุณผู้ชม 4 วัน 5 วันก็ยังไม่บูดนะคะ แต่ต้องคอยเติมน้ำแข็งทับให้ท่วมเลยนะคะคุณผู้ชมฝังให้มิดเลย แต่ทางที่ดีเนี่ยควรจะใช้ให้หมดภายใน 2-3 วันค่ะ
ถ้าเราเอาไปฟรีซก็ได้ค่ะ แต่ว่ามันก็ต้องรอละลายไม่สะดวกใช้อยู่ดีค่ะ
ซึ่งที่ร้านค่ะก็จะใช้วิธีนี้อยู่เสมอนะคะ วันนี้จึงเอามาแชร์ให้เพื่อนๆ ไปลองใช้ดูนะคะ เผื่อว่าจะเก็บนมสดได้นานมากขึ้นนะคะ เอาละค่ะ วันนี้แอ้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ ขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่อยู่กับแอ้มาในทุกๆคลิป แล้วรับรองเลยว่าจะมีสาระดีๆ เมนูเด็ดๆมาฝากอยู่เสมอค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ